พี่ลาจ๋าซื้อครีมนะจ้าน้องสิเอาครีมทาหน้าหรือว่าครีมทาผิว หรือว่าครีมทาหยังโอ้ยทาหยังก็เอามาโหลดจะถามมากหลายทาหน้าเอาจักกระปุกจ้าเดี๋ยวเอ่ยจัดให้กระปุกเดียวจ้า โอเคจ้ากระปุกละสามร้อยห้าสิบเอ้ยลดให้สามร้อยเนาะว้ายครีมหยังมาแพงแท้ลดให้อีกเดี๋ยวบ่จ้าลดให้อีกเดี๋ยวบ่สามร้อยบาทถือสุดละจ้าลูกค้าลดให้สุดละจ้า โอเคบอปกติเนี่ยสามร้อยห้าสิบเลยเด้ถือสุดอีหยังแพงค่ะหากเป็นร้านอื่นน่ะเขาลดให้เด้อ เอ่อถ้าสมมติว่าร้านอื่นมันถูกนี่แล้วคือบ่ตีตาแล้วคือบ่แหกตานี่ไปซื้อร้านอื่นละจ้าเสนอหน้ามาซื้อร้านนี้เอ็ดหยังลดให้แน่เด้อถ้าไอลาลดให้อีกนี่ไอลาก็สิบ่ได้กำไรเลยเด้อันนี้คือไอลานี่ขายเอากำไรเด้บ่ต้องเอากำไรดอกเด้อเด้อลดให้แน่ถือว่าเอาบุญเออ <laughs> ขอโทษด้วยจ้าขายเอากำไรจ้าบ่ได้ขายเอาบุญโอเคเนาะเว้ยเสียกำไรไปถมบ้านมึงตีรถไถก็บ่ได้เฮ้ยบ่มีน้ำใจเลยอีสัตว์เอาไอ้เหี้ยนี่มึงหนีจากนี่เลยนะถ้าบ่อยากถือส้นตีนนะกูขายนี่กูก็อยากได้กำไรถ้ากูบ่อยากได้กำไรนี่กูก็เปิดโรงทานแหละตัวอีเป็ดกูสิประจานมึงมึงรอเลยกูสิประจานมึงเฮ้ยได้เลยโอ้ my god เลยสบายมากค่ะแท็กกูนำเด้อถ้าสิประจานกูน่ะแท็กกูนำกูสิได้ฮู้ว่ากูโดนประจานแล้วโอเคบ่อีปัญญาอ่อน